15 คันโทษ เข้าโค้งแรกเบียดกันมาแล้วครับแฮนจนแฮนรอจนฮอกเกี่ยวไปตวัดไปตวัดมายังไม่ล้มนะครับมาแล้วเป็นยามาฮ่า YZF ครับขี่มาลู่ล้มเลยครับ ออกมาเต็มที่โอ้โหฝีมือโดดสุดเนินเทมันท็อปแล้วนะครับบางคนก็ไม่ทันนะครับใครจะได้ไปถึงรอรอบต่อไปนะครับ มาแล้ว 5 วัน ท็อปนะครับ ใกล้จะถึงครับ YZF ครับ หมายเลข101เสียหลัวเข้าเบียดเข้าในมาแล้วนะปีมาเสียหลัวขึ้นมานำแทนหรือเปล่าเสียหลัวไม่ได้เรายังเบียดไม่ทันนะครับ101คนจัดนะครับเสียหลัวจาก101นี่ครับเจ้าของสนาม101ยังปี้นะครับโอ้โหนี่หมายเลข80ครับอายุอานามสูสีกันนะครับฝีมือก็ใกล้เคียงกันนะครับก็อยู่ขี่กันมานานเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ หน้ากันทุกวันนะครับ หมายเลข8 โอ้เนี่ยที่สามขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาเหมือนกันนะ มายังไม่ได้ครับชนกันไปแล้วนะครับมาจากที่สามแล้วนี่แล้วก็บอกทองเหลืองบอกอย่าโดนอย่าโดนไต่เอาไต่เอาอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนไต่ไต่ทองเหลืองก็ไปยืนเลยทองเหลืองก็ไปยืนฝากไว้ฝากไว้ พี่เลี้ยงเข้าไปดูนะครับนี่แค่สองรอบแรกไม่เป็นไรนักแข่งรุ่นนี้แข็งแกร่งนะครับ แต่นอนยังไม่ลุกนะครับบาดเจ็บได้ธงเหลืองชูไว้นะธงเหลืองก็ไปอยู่บนเนินนะครับนักแข่งยังลุกไม่ขึ้นนะครับธงเหลืองชูไว้ขึ้นไปดูบนเนินเลยล็อกไว้ล็อกไว้อย่าให้โดนนะ ขอเต้นขอ เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่อย่าไปล่านะครับนักแข่งขันฝากอย่าไปล่าให้ ธงเหลืองโดดไว้นะ ฝากนักแข่งที่นักแข่งเขายืนนะครับขึ้นมาอยู่กลางเนินให้เขาออกมาด้านข้างให้เขาออกมาด้านข้างให้ออกด้านข้างให้ออกด้านข้างอย่าขึ้นเนินให้เขาโดดนะอย่าให้เขาโดดให้ไต่เอาไต่เอา นักแข่งเดี๋ยวขอเปลี่ยนสนามด้วยนะครับเปลี่ยนสนามเสร็จแล้วนะครับ ให้นักแข่งเรือล่างนะครับเพราะว่าถ้าล่างอาจจะบาดเจ็บสาหัสนะ อย่าแซงกันนะอย่าแซงกันอย่าแซงกันอย่าแซงกันไต่เอาไต่เอานะครับไต่เอา ธงเหลืองโบกไว้ธงเหลืองโบกไว้นะครับธงเหลืองโบกไว้โบกไว้โบกไว้นะอย่าหยุดยืนอยู่ตำแหน่งเลยนะ ให้เขาหลีกไปยืนตำแหน่งเนินที่สองขอนักแข่งมายืนเนินที่สองด้วย นักแข่งสีเขียวมายืนไว้เนินที่สองบังนักแข่งไว้บังนักแข่ง ยืนเนินที่สองมีนักแข่งมายืนบังไว้ยืนบังนักแข่งไว้ ธงเหลืองโบกไว้ชี้บอกให้เขาไปไหนเดี๋ยวนักแข่ง ออกข้างนี้ โบกไว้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 โบกแรงๆ รอไว้ ความเร็วนะครับ เรื่องโบกไว้นะขอบคุณมากผมแข่งขันดีครับแข่งขันดีครับโบกไว้โบกไว้ โบกไว้ไว้นักแข่งได้รู้ว่าอุบัติเหตุอยู่ครับมีเพื่อนเรานอนอยู่นะนักแข่งนะครับเห็นอกเห็นใจกันนะครับ นี่ขนาด VIP นะครับ รู้สึกจะบาดเจ็บสาหัสนะครับน่าจะหักนะครับไม่สามารถยืนขึ้นได้นะครับอาจจะมีส่วนแรง
นะครับเดี๋ยวต้องดูด้วยนะแข่งไม่ทราบว่าเบอร์อะไรด้วยนะครับ
เป็นรถ RMZ นะครับเป็นรถ KM นะครับ RMZ
อ๋อหมายเลข01นะครับน่าจะเป็น
ครับ
เหล็กตันหรือแดงนะครับน่าจะเป็นแดง
เป็นแค่เนินเราไม่น่าจะเกิดเลยเป็นเนินแต่มันจำเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ
หมายเลข 01นะครับ น่าจะ
โอเคขอบคุณมากครับ เรียบร้อยเหลือขอบคุณมาก
อ๋อหมายเลข01อ๋อ
มาก
บาดเจ็บนะครับ หมายเลข21ครับที่4นะครับก็น่าจะเป็นสยามนะครับ ก็เป็นนักแข่งเก่าอีกท่านนะครับก็เรียกว่ามาเคาะสนิมครับสยามเทียนเจริญผลนะครับก็บาดเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อุบัติเหตุ ซึ่งไม่น่า
นะครับก็ได้รับความดูแลดีๆนะครับจากกลุ่มพวกเราเองนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ
ก็ แล้วรุ่นต่อไปก็ขอให้เป็นอย่างนี้นะครับเวลาธงเหลืองโบกนี้ขอกรุณาอย่าโดนนะครับ
ด้วยนะครับในรุ่นนี้กับ6รอบสนามนะครับในรุ่นต่อไป
ครับหมายเลข8
ครับในรุ่นต่อไปเลยนะครับเป็นรถสูตร2จังหวะมือใหม่นะครับเป็นรถสูตร2จังหวะเท่านั้นนะครับ
ไม่เป็นไรนะแข่ง หัวพักหน่อย ผมไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าสยามมีปัญหาเรื่องเข่าอยู่แล้วนะครับเข่าไม่ค่อยดีนะครับหัวเข่าไม่ค่อยดีตั้งแต่อุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งมันไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ สยาม จะไม่ติดเองเพราะว่า จี้กันมานะครับแล้วสยามนี่มันกระโดดเบารถหลังมาก็เลยชนพอดีกลางอากาศชนกันเบาๆนะครับแต่จังหวะมันพอดีมัน ขวางกันพอดีครับถ้าชนแล้วตามกันไปคงจะไปลงแรงนี่ก็เลยทับไปเลยแล้วพอดีรถทับอีกทีนึงครับไม่รู้โดนตรงไหนนะครับไม่น่าจะเกิด ซึ่งเราก็ระดับฝีมือระดับสยามเนินแค่นี้ไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันเป็นอุบัติเหตุนะครับไม่มีใครตั้ง